สวัสดีค่ะ สวัสดีกันอีกเช่นเคยนะคะ กลับมาพบกับช่องทาง YouTube ของอ้อมนะคะ วันนี้นะคะ อ้อมเป็นที่ปรึกษาการขายนะคะจากฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ วันนี้อ้อมได้มีโอกาสนะคะ มารีวิวนะคะ เจ้าตัว NextGen Ranger นะคะ เจ้าตัว Wildtrak นะคะ สีเหลืองคันนี้นะคะ ก่อนจะมาชมกันนะคะ ว่าเจ้าตัวสีเหลืองคันนี้นะคะ Wildtrak นะคะ ได้มีการแต่งอะไรบ้างนะคะ อย่าพลาดนะคะ การติดตามนะคะ การกดไลค์การกด Subscribe นะคะของอ้อมนะคะ เพื่อจะได้ติดตามช่องของอ้อมนะคะ ว่าอ้อมได้มีรถรุ่นอะไรนะคะ มารีวิวรถสวยๆหล่อๆเท่ๆแบบไหนมาแต่งให้ลูกค้าได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ว่าอ้อมได้ทำการแต่งอะไรให้กับเจ้าตัว Wildtrak สีเหลืองตัวนี้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ อ้อมได้ทำการนะคะ เปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ทรงขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวหนังสือนะคะ FORD นะคะ ตัวนี้นะคะให้กับลูกค้านะคะ เพื่อตัดกับสีรถนะคะ สีเหลืองตัวนี้นะคะ มันก็จะลงตัวมากขึ้นนะคะ ตามด้วยไฟนะคะ LED นะคะ 3 ดวงแบบนี้นะคะ สีส้มนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนของไฟกันบ้างค่ะ ไฟนะคะอ้อมได้ทำการครอบนะคะ ไฟนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ มีตัวหนังสือนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของด้านข้างกันหน่อยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นตัวใส่ซุ้มล้อนะคะ แบบเห็นหมุดนะคะ 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้นะคะ กาว 3N นะคะยิงด้วยกาวประสานนะคะ ติดให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะรับประกันนะคะไม่มีการหลุดล่อนใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ แข็งแรงทนทานนะคะ แม็กยางนะคะ เป็นแม็กยางขอบ 20 นะคะ แม็กเป็นออฟลึกนะคะ-2นะคะ ตัวนี้ให้กับลูกค้านะคะ แม็กเป็นลายสีดำเงานะคะ ตัดด้วยเป็นขอบสีแดงตัวนี้นะคะ เพิ่มความมิติกับตัวรถมากขึ้นนะคะ ส่วนยางนะคะ ยางก็จะเป็นยางขอบ 20 นะคะ ซีรีส์ยางนะคะ 33 คูณ 12.50 นะคะ OR 20 นะคะ ตัวนี้นะคะที่ติดตั้งให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะยกนะคะมีการยกให้กับลูกค้านะคะ ยก 2 นิ้วนะคะ หน้า 2 หลัง 2 ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ถัดต่อมาค่ะ ตัวนี้นะคะได้ทำการใส่ครอบนะคะ ตัวเบ้ากันรอยนะคะ สีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับฟิล์มเซรามิกนะคะ ฟิล์มเซรามิกนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ 40 60 80% นะคะ ความมืดความหนานะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราถัดมาดูด้านหลังกันหน่อยค่ะ ด้านหลังนะคะ ได้ทำการใส่สติกเกอร์นะคะ เล็กๆน้อยๆสาดโคลนนะคะคำว่า Ranger นะคะ ตัวท้ายกระบะให้กับลูกค้านะคะ เรามาชมในส่วนของด้านหลังกันหน่อยค่ะ ด้านหลังนะคะได้ทำการครอบนะคะ ฝากระบะท้ายนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ สีเหลืองนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัดด้วยหนังสือนะคะ FORD นะคะ สีดำด้านนะคะ ตัวนี้ Wildtrak ของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ จุดเด่นเลยนะคะ คือฝากระบะท้ายนะคะ มีน้ำหนักเบามากเลยนะคะ สามารถเปิดปิดนะคะ ด้วยมือเดียวได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนกระบะท้ายนะคะ ข้างในนะคะก็มีขนาดกว้างขึ้นกว่าตัวเก่านะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถบรรทุกของนะคะ สิ่งของนะคะ ได้บรรจุได้เยอะมากเลยค่ะ มาดูส่วนของไฟหน่อยนะคะ ไฟก็จะเป็นตัวไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นตัวครอบนะคะ สีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้านะคะ กันชนท้ายนะคะ จะเป็นสีกราไฟต์นะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะคะ 4 จุดนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ Wildtrak ตัวนี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ สวยสุขใจสำหรับลูกค้าไหมคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลัง รับชมนะคะ หรือกำลังมองหากระบะนะคะออฟโรดแบบนี้นะคะ ยกสูงแบบนี้นะคะ 4 ประตูนะคะ Wildtrak นะคะ เต็มระบบนะคะ ระบบครบเครื่องนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบภายในนะคะของเขานะคะ ก็เป็นที่1เลยนะคะของ Ford นะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ มีไฟแนนซ์นะคะ จัดเอกสารให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่ไม่สะดวกนะคะ มารับรถที่กรุงเทพนะคะ เรามีบริการนะคะ ส่งรถให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากจะสอบถามโปรโมชั่นนะคะ สามารถ inbox เข้ามาหาอ้อมได้เลยนะคะ หรือโทรสายตรงเข้ามาหาอ้อมก็ได้นะคะ 062-348-1061 ค่ะ หรือจะ add ID ไลน์หาอ้อมก็ได้นะคะ ตามเป็นด้วยเบอร์โทรค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะทิ้งไว้ ทางลิงก์ด้านล่างให้กับลูกค้าดูนะคะ วันนี้นะคะ อ้อมได้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปหน้ากันนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ว่าคลิปหน้านะคะ ว่าอ้อมจะมีรถรุ่นอะไรนะคะ มารีวิวให้ลูกค้าได้ชมได้ดูกันนะคะ วันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ